โอ้พี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ยเฮ้ยเสี่ยจอนเก้าศูนย์นี่นา
อ๋อใช่พี่
สวัสดีครับพี่วันนี้มาดูรถอะไรพี่
ดีครับ วันนี้ลูกค้าให้มาดู เอ หก
Audi เอ หก อ่ะอยู่นี่พอดีพี่บอยกำลังดูแลรถพอดีเลยเชิญเชิญพี่เชิญ
อ่า
สวัสดีครับพี่
ดีครับ
เชิญครับ
อ่ะเชิญเลยพี่
ขอบคุณครับ ไหนขออนุญาตนะ
ได้เลย
เอาเลยครับพี่
รบกวนเสี่ยจอนตรวจเช็คได้เลยครับ เอาตามมาตรฐานเสี่ยเลยนะได้เปล่า เนี่ย อ้าวสวัสดีพี่หวายมาทำอะไรพี่
อ้าวพี่ไหวนี่หว่า
สวัสดีครับ
มาทำอะไรพี่มาทำอะไร
มาเนี่ยมาดูรถคันนี้แหละ พอดี ให้ เสี่ยจอนเขามาช่วยดูให้
อ๋อเอามืออาชีพมาดูเลยใช่ไหม
อ้าว แล้วพี่หวายดูรถเองไม่เป็นเหรอพี่
ก็ให้มืออาชีพเขาช่วยหน่อย มันจะได้แบบว่าเคลียร์เลยไง
อ๋อ อ่า
จะได้ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวต้องเอาเครื่องวัดสงวัดสีมาวัดอีกไม่ได้
อ่า
ให้เสี่ยเขาช่วยดูให้เลย
อ่าเฉพาะทาง
โอเค อ่าเฉพาะทาง เป็นไงบ้างเสี่ยคันนี้
เออคันนี้โอเคเลยนะพื้นฐานดีนะ
อ่า
อืมจับได้แล้วผมดู
สวยอยู่แล้วพี่
ผมดูเล่มแล้วสองมือแท้
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
โอ้โหถ้าอย่างนั้นเล่นได้นะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นเอ่อเสี่ยจอนช่วยผมดูอีกคันนึงได้ไหม สองศูนย์สองคันสีแดงนั่นน่ะ
เหรอฮะ อ๋ออ่าได้ได้ไป
อ่ะทางนู้นไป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  วันนี้พี่หวานในใจนี่จ้องเอาให้ได้สักคันใช่ไหม
มันต้องได้วันนี้มันต้องได้สักคันหนึ่ง
อ่าได้ได้จัดให้ อ่ะรบกวนเสี่ยจอนอีกคันหนึ่งครับผม
เฮ้ยนี่มันอดีตรถผมนี่ เฮ้ยนี่มันรถผมรถมันเคยอยู่กับผมคันนี้
โอ้ภายในสวยมาก
สวยสวยเหมือนเดิมจากเสี่ยจอนมาเลยมาตรฐาน
สวยเหมือนเดิมนะ
โอ้โห เบาะผ้าด้วย
เฮ้ยคันนี้ไม่ต้องพูดเยอะแล้วคันนี้ผ่าน standard ผมแล้วซ่อมมาเยอะเลย
อ่า
จับได้
คันนี้เล่นได้เลย
ได้เลย
อืม
ของเมกะราคาเท่าไหร่ถ้าถ้ายังไง
คันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
โอ้ราคาดีด้วย
เฮ้ยตอนนี้โปรเหลือหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทด้วย
เหรอ
อืม
เล่นได้ไหมเสี่ย
ได้คันนี้จับได้เลย
โอเค
อืม
แหม่
คันไหนดีบอดี้สองศูนย์สอง
ยังยังยัง ไอ อี สามสิบที่ลงเมื่อคืนน่ะสีน้ำเงินน่ะ
อายุสามสิบ
เสี่ยเสี่ยจอนดู อี สามสิบให้อีกคัน
เอ่ออ่าอ่าไปไปอีกคันไป
ได้ได้งั้นอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวจอยว่างไหมได้อยู่ใช่ไหม
รับไปเดี๋ยวไปดูอีกคัน
อ่ะไปไปดูกัน นี่ อี สามสิบ คันนี้เพิ่งออนเมื่อคืนเลยพี่หวาย มีล้อ บี บี เอส ด้วย
ให้ดีเนี่ยสักหลาดเดิมอะไรอยู่ครบหมดเลยใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่อง
เป็นไงบ้างเสี่ยจอนคันนี้
เฮ้ยตัวนี้โอเคนะเครื่อง เอ็ม สี่สิบ ตัวนี้เล่นได้
อ่า เอ็ม สี่สิบ มันดูแลง่ายใช่ไหม
ก็ถ้าพื้นฐานดีนะใช้กันยาวๆเลย
อืมนี่ไงเป็นไงไม่ผิดหวังเลยให้มืออาชีพเขามาช่วยดู
ไปพี่วันนี้ได้กินน้ำแล้ว เดี๋ยวเข้าไปทำสัญญาข้างในเลย
อ่าพอ
นี่เตรียมน้ำมาแล้วด้วยได้กินแน่นอน
อื
เดี๋ยวทำสัญญาปุ๊บกินน้ำปั๊บ
ม พอดีมันสามคันนะตัวเลือกมันเยอะขอไปคิดดูก่อนได้ไหม
คิดดูก่อนนะพี่
ใช่เดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนนะ
ไม่แต่ว่ารถดีนะพี่
เออ
เออพี่พี่แล้วค่าดูรถผมนี่ยังไงนะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่โอนให้พันเจ็ดใช่ไหมนะเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวพี่จัดการให้
เออไม่ไม่ใช่พี่คันละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะพี่คันละหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ฮะ
สามคัน ห้าพันหนึ่งร้อย
ห้าพันหนึ่งร้อย
ครับพันเจ็ดคูณสาม ฮะ พี่พี่